โอเคผมก็เชิญเข้าสู่ช่องแซมวัยรุ่นคริปโตผมอ่ะวันนี้ก็เป็นเวลาช่วงวันตีสี่ครึ่งครับก็เรียกได้ว่า bitcoin ลงมาอยู่ประมาณโซน หนึ่งแสนดอลลาร์นะครับประมาณ หนึ่งแสนแปดร้อย ดอลลาร์เนาะมีการเรียกว่าหลุด หนึ่งแสนดอลลาร์ไปนิดหน่อยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีการลงมาอ่าตรงแนวรับตรงของ หนึ่งแสนดอลลาร์เรียบร้อยแล้วตรงนี้กำลังทดสอบอยู่ว่าเฮ้ยเนี่ยตัวของราคาเขาเนี่ยต้องการจะขึ้นต่อหรือลงต่อนะครับตรงนี้เป็นโซนสำคัญนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมานับตัวของคลื่นตัวของ Bitcoin นะครับแล้วก็ Ethereum เนาะก็เป็นสองตัวนะครับก็คือจะนับแบบว่าให้เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่าเออในภาพย่อยเนี่ยเป็นแบบไหนเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคือเวลาผมนับเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าเออเนี่ยผมนับเหมือนแบบว่า ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ตัวอ่าที่เรียกว่าลงแบบหนึ่ง สอง สี่ ห้า เอ บี ซี อย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นคลื่นย่อยไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นอะไรเงี้ย นะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาบอกว่าเออเนี่ยในตัวของคลื่นย่อยที่มองเห็นเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับอ่ะแล้วก็ทำไมถึงนับแบบนี้นะเพราะตรงคือจริงๆคือผมก็เห็นคลื่นย่อยแหละแต่แค่แบบว่าไปนับตัวของคลื่นใหญ่ให้ให้มันเห็นชัดมากกว่าเพราะว่าคลื่นย่อยมันก็มันก็แค่คลื่นย่อยอ่ะเออสุดท้ายคือคลื่นใหญ่คือมันชัดเจนกว่าอะไรแบบนี้นะครับอ่ะก่อนอื่นผมก็ใครนะผมที่สนใจแล้วผมอยากจะเรียนรู้ Elliott Wave นะครับอ่ะ Elliott Wave เนาะก็ผมได้ทำการเปิดเป็นชมรมนะครับอ่ะชมรมสอนนะครับตัวของ Elliott Wave เนาะซึ่ง ตรงนี้นะครับของ Elliott Wave เนี่ยเรียกได้ว่าอ่าระยะเวลานะครับในการที่ผมสอนเนี่ยก็คือจะสอนวันที่สิบห้า สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับจนถึงประมาณยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เนาะก็คือสอนไปได้ประมาณสามเดือนนะครับแล้วก็คิดว่าสอนประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ครั้งเนาะไอ้นี่จะเป็นการสอนสดนะครับสอนสดส่วนสิ่งที่ได้รับเนี่ยก็คือหนึ่งคือได้รับเป็นคลิปวิดีโอนะครับคลิปวิดีโอแยกเนาะที่แบบว่าเหมือนกับไม่จำเป็นต้องมาเรียนสดก็ได้เผื่อใครที่บอกว่าขี้เกียจเรียนสดอะไรเงี้ยก็ได้คลิปวิดีโอแยกตรงนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนข้อข้อสอนนะครับอ่ะอย่างที่สองคือได้เป็น วิดีโอสอนนับคลื่นนะครับแล้วก็บวกแนวคิดเนาะอันเนี้ยก็จะเป็นแบบว่า หมวดหมู่ที่สองนะครับหมวดหมู่ที่สามเนี่ยจะได้เป็นตัวของไลฟ์สดนะครับที่เป็นบันทึกย้อนหลังที่ผมไลฟ์สดสอนทุกวันเสาร์นะครับที่สอนใน Discord นะครับอ่ะซึ่งอ่า Discord เนี่ยก็คือจะได้ตอนไหนนะครับจะได้ตอนที่หลังจากที่ท่านเนี่ยนะครับสมัครหรือว่าแบบว่าชำระเงินเรียบร้อยนะผมจะเข้ามา Discord ตรงนี้นะซึ่ง Discord ตรงเนี้ยก็จะมีเป็นแบบว่าคล้ายๆเหมือนตัวข้อมูลนะสามารถอ่านใน Discord ได้เลยนะครับเรียนแล้วก็อ่าอ่านแล้วก็ดูข้อมูลศึกษาจบใน Discord เลยก็ได้นะครับหรือถ้าว่า อยากได้เป็นตัวหนังสือเนี่ยนะครับก็จะมีให้เหมือนกันนะครับนี่ประมาณนี้นะก็จะเป็นตัวของคอร์สราคา สามพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับก็ลดจากราคา ห้าพัน บาทนะครับก็ประมาณช่วง คิดว่าประมาณประมาณแบบว่าหลังจากจบตัวของตัวของประมาณแบบ ครั้งแรกเนาะของของคอร์สนี้นะครับอ่ะก็คือของชมรมครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็คือคิดว่าจะปรับขึ้นนะครับ ปรับขึ้นแล้วก็ราคาจะแรงหน่อยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่อันนี้ผมสอนครั้งแรกนะครับ ก็จะมีแบบว่าอาจจะมีอะไรผิดพลาดเล็กน้อย แต่คิดว่าอ่าคืออย่างเช่น อย่างเช่นสมมติว่าสามเดือนใช่ไหมอ่ะผมผมสอนอาจจะยังไม่ชัดเจนเยอะขนาดนั้นอาจจะบอกว่าต้องใช้เวลาอีกหน่อยอ่ะผมก็จะเถิดไปให้นะครับ ก็จะแบบว่ามีเวลาเพิ่มเติมให้มีอะไรที่ที่แบบว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่จ่ายนะครับแลกให้ไม่ได้บอกว่ามีการปล่อยทิ้งปล่อยผ่านอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าการเรียนรู้ของผมนะครับอ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวกราฟกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ ตัวกราฟนะครับ ตอนนี้นะครับตัวของ Bitcoin เนี่ยเรียกได้ว่าราคานะครับอ่ะราคาเนาะมีการปรับตัวลงมาเนาะคือตรงนี้นะครับ Bitcoin เนี่ย ในภาพใหญ่นะเดี๋ยวผมนับให้ดูว่าว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวเริ่มเลยกันเลยแล้วกันนะครับ คือ Bitcoin เนี่ยเอาตรงคือถ้าหากว่าคุณเปิด BTC ยู เอส ดี เนี่ยมันจะเห็นได้ชัดว่าเออเนี่ยตัวของราคาเขาเนี่ยเริ่มตั้งแต่ราคาที่เรียกว่าตั้งแต่ศูนย์ดอลลาร์ก็คือเรียกว่าประมาณแบบว่ามันไม่ใช่ศูนย์ดอลลาร์มันแบบว่ามันเป็นเศษอะเป็นหน่วยทศนิยมที่มันเห็นเห็นแบบว่าแทบไม่เห็นราคาคุณมันมันเริ่มจากนั้นใช่ไหมแต่ว่าในมุมมองผมจริงๆเนี่ยผมว่า Bitcoin เนี่ยควรต้องมาเริ่มนับตรงนี้นะครับตรงราคาที่สองดอลลาร์นะครับก็คือประมาณช่วง ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเดือนประมาณอ่าประมาณเดือน เดือนอ่าพฤศจิกายนครับอ่ะประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณนี้ครับผมว่ามันควรที่จะมาเริ่มนับตรงนี้เพราะว่าตรงเนี้ยมีการซื้อขายจริงๆนะก่อนหน้าเนี้ย มันเหมือนมันไม่ได้มีการซื้อขายจริงๆอ่ะมันแบบว่าเหมือนกับว่า คนที่เขาขุด bitcoin เขาก็ขุดมาแบบว่าแบบว่ามันก็ขุดมาแล้วก็แบบว่ามันก็แบบว่าสนุกสนุกอ่ะเหมือนแบบเหมือนแบบเล่นอะไรบางอย่างอ่ะแต่ว่าแบบ คือมันมันส่วนน้อยจริงๆมันน้อยมากจริงๆแบบว่าคือถ้าเทียบในร้อยคนอาจจะมีสักคนหนึ่งนะครับที่เข้าใจตัวมันจริงๆเหมือนในปัจจุบันตอนเนี้ยเออเห็นไหมแล้วก็ด้วยความที่ราคามันไม่ได้แบบมีมูลค่าขนาดนั้นคือคนต่อให้มันขึ้นไปขนาดไหนคนมันก็ไม่ได้ขายเพราะว่ามันมันไม่ได้ขึ้นเยอะอ่ะแบบว่าเหมือนแบบ จากประมาณที่ว่าสมมุติคือสิบสตังค์ขึ้นไปขึ้นไปหนึ่งบาทแต่คุณมีอยู่แค่ประมาณสักห้าสิบ bitcoin อะไรประมาณเนี้ยเออคือมันมันจะขายมันก็ขายยากใช่ไหม exchange มันอาจจะยังแทบไม่มีอะไรเงี้ยตอนนั้นนะครับเห็นปะมันก็เลยทำให้แบบว่าราคามันเลยขึ้นไปเพราะว่าผมมองว่าตรงเนี้ย มันเหมือนมันไม่มันไม่ได้เป็นการซื้อขายจริงๆนะครับ โอเคนะครับอ่ะก็ ตรงเนี้ยนะครับอ่ะ เอ่อมันเริ่มตั้งแต่ราคาประมาณที่ว่าประมาณสองดอลลาร์นะครับสองดอลลาร์นะครับตรงนี้เนาะส่วนตัวผมมองสอง สองดอลลาร์ที่ควรต้องเริ่มครับตรงเนี้ยตัวของ Bitcoin เนี่ยในภาพใหญ่นะครับลักษณะที่คลื่นขึ้นมาตรงเนี้ยนะครับ ขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงประมาณปี สองพันสิบสาม เนี่ยนะครับตรงเนี้ยยังไงก็เห็นได้ชัดว่าเป็นหนึ่งคลื่นอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เราตีไปเลยนะครับเป็นหนึ่ง อาร์ เอ นะครับ นี่ตีไปเลยนะครับเป็นหนึ่ง อาร์ เอ ไม่ชัดเจนว่าคือไหนอย่างสองเนี่ยเราไปดูซิว่าเฮ้ยเนี่ยมันย่อเท่าไหร่นะครับจริงๆคือเช็คก็ได้ไม่เช็คก็ได้นะ อืมส่วนตัวผมว่ามันน่าจะเริ่มประมาณตรงนี้วะเนี่ยประมาณโซนห้าดอลลาร์นะ อืมเนี่ย ก็คือหนึ่ง สอง สี่ ห้าขึ้นไปตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็ ตรงนี้ย่อประมาณเรียกว่า ยี่สิบสามจุดหก สามจุดสอง ตรงนี้อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอาเวลามาวัดดูซิได้เปล่า อ่ะเป็นได้ทั้ง wave สองและ wave B ครับตรงนี้ อ่ะ เป็นได้ทั้ง wave สองและ wave B เนาะต่อไปนะครับตรงนี้เราฟิโบนัชชีนะครับตีขึ้นไปเลยนะครับ แบบตีสวิงเนาะตีเช็คไปเลยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับตัวของ เรียกได้ว่า Bitcoin เนี่ยคือเขาเนี่ยขึ้นไป ประมาณโซนตรงไหนเดี๋ยวดูซิมีตัวเลขสัมพันธ์ไหม เหมือนจะมีอยู่แต่เป็นตอนปีสองหนึ่งเนาะคือตรงเนี้ย ที่ผมชอบตีแบบว่ามี swing low swing high แบบว่านิดหน่อยอ่ะมันเป็นเพราะว่าคือในก้อนตรงเนี้ยนะครับมันจะมันยังไงคือกราฟอ่ะมันไม่ได้จบบนสุดและล่างสุดอยู่แล้วนะครับ แค่ผมกำลังหาอะไรที่มันใกล้เคียงที่แบบว่าอาจจะมีสวิงนิดหน่อยแล้วมันแล้วแล้วมันเข้ากับตัวของราคาประมาณเกือบปลายขึ้นพอดีอะไรตรงเนี้ยนะครับ นี่ โอเค อ่ะโอเคผมเจอละคือมันอยู่ประมาณโซนนี้คือมันมีมันมีสองเป้าเนาะอ่ะมันมีมันมีสองโซนอ่ะ ตรงนี้นะครับคือถ้าเป็นตรงเนี้ยนะครับเป็นได้แค่สี่นะครับเป็นได้แค่สี่แต่ส่วนตัวผมว่าถ้าถ้ามันเป็นแค่สี่ใช่ไหม อืมเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ แต่พอพูดในถึง Bitcoin อ่ะโอเค ผมรู้ละ อืม อันนี้หนึ่ง A ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตรงเนี้ย เป็นแค่สี่ครับอย่างแรกเนาะ ก้อนตรงราคาที่ สักครู่นะครับอ่ะ ราคาตรงประมาณโซนตีว่าหมื่นเก้าเนี่ยประมาณตอนปีหนึ่งเจ็ดครับตอนปีสองพันสิบเจ็ดนะคือตรงเนี้ยเป็นเป็นได้แค่สี่เนาะ อ่ะแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นได้แค่ x ครับ อืม ที่ sideway แล้วก็มีการทิ้งลงมาตอนช่วงโควิดเนี่ยอ่ะเป็นได้แค่ x นะตอนปีสองพันยี่สิบนะที่ทิ้งลงมา สี่พัน ดอลลาร์ตอนช่วงโควิดเนาะอ่ะแล้วก็ตรงเนี้ยภาพใหญ่นะนะครับมันก็ขึ้นเป็น A เนาะ ขึ้นเป็น A แล้วก็ B B แล้วหรือเปล่าแล้วทำ C หรือเปล่านะครับ แต่เนาะแต่ได้ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูในเคสนี้ ว่ามันเป็นยังไง โอเคครับนี่ เดี๋ยวผมลบไอไอไอเคไอไอเคสหนึ่งสองนี่ก่อน นะครับจะได้ไม่งงเนาะ นี่ครับ อันเนี้ยคือเป็น A B C แล้วก็ X นะครับ ตรงเนี้ยทำ A แล้ว B แล้ว C อีกชุดหนึ่งครับ แต่พอมาดูตรงเนี้ยนะครับ สิ่งที่มันแปลกอย่างหนึ่งเลยคือหนึ่งเลยคือ wave A เนี่ยถ้ามันเป็นซิกแซกเนาะ เดี๋ยวฟิโบมาวัดดูนะครับ ประมาณ ห้าสิบ หกสิบเอ็ด ก็ก็เป็นได้นะครับ อ่ะโอเค ก็คือตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นถ้าเริ่มด้วยซิกแซกเนาะแล้วก็ X แล้วขึ้นเป็น A ที่เป็นซิกแซกต่อนะนะครับ วิธีการเช็คว่ามันใช่ซิกแซกหรือเปล่าเนี่ย นะครับ คุณก็ฟิโบนัชชีมาวัดเนี่ย คือถ้ามันไปไม่ถึง หกจุดแปดนะ หมายความว่าตรงเนี้ยโอกาสในการที่ไม่ใช่ซิกแซกมีสูงมากนะครับ แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้นะนะครับ หมายความว่าภาพใหญ่ตรงเนี้ยนะครับ B นะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันไปไม่ถึง หกจุดแปด นะนะครับ คือมันมันอยู่แค่ประมาณโซนหกหมื่นดอลลาร์ มันไม่วิ่งไปหกแสนนะเห็นปะเนี่ยเพราะว่าตัวเนี้ยเขากำลังทำ B หรือเปล่า เนี่ยเตรียม C แบบนี้หรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นเคสเนี้ย ถ้าไม่ใช่ซิกแซกเนาะก็มีสองเคสอะก็คือ หนึ่ง คือเป็น flat สอง คือเป็น triangle นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเป็น triangle เนี่ยอย่างน้อย อย่างน้อยก็ต้องลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ A ใช่ปะเนี่ยก็อย่างน้อยคือถ้าหากว่าชุดเนี้ยเขาต้องการจะลงอีกรอบนะ หมายความว่าตรงเนี้ยเขาจะลงมาประมาณโซน หมื่นห้าพัน นะครับนี่ปะ ประมาณโซน หมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะ bitcoin นะอ่ะพอผมพูดพูดตอนเนี้ยหลายคนก็สงสัยแล้วเฮ้ยเนี่ยมันจะลงมาได้เหรอลงขนาดนั้นเลยเหรอ bitcoin ไม่เคยลงหลุด low หลุด low นะอะไรเงี้ยอ่ะมันจะมีคำถามนี้ขึ้นมาแรกแต่ว่าคุณตัดไปก่อนใจเย็นใจเย็นนะครับอ่ะอันเนี้ยก็คือ ตัวของ bitcoin เนี่ยมันจะลงมา หมื่นห้าพัน เป็นตัวของที่เป็นตัวของลักษณะที่เป็นคล้ายๆตัวของคลื่น triangle ครับ มันจะเป็นลักษณะที่ A อ่ะ นี่มันจะเป็น A แล้วก็ตรงเนี้ยเป็น B เนาะแล้วตรงเนี้ย C แล้วก็ D แล้วก็ E แบบนี้นะครับนี่มันจะขึ้นไม่เยอะประมาณนี้นะ B อ่ะมันจะเยอะหน่อย แต่ผมมองแบบเนี้ยพอมันเป็นเคสที่ B เนี่ยมันขึ้นไปเยอะขนาดเนี้ยผมรู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่มันไม่ใช่ triangle นะ เหมือนเหมือนมันจะเป็นตัวของที่เป็นแฟตมากกว่า ซึ่งถ้าเป็นแฟตเนี่ยหมายความว่า ห้าสิบเนี่ยคุณตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ นี่ผมอาจจะตีให้มัน fail หน่อยเนาะตีให้มัน fail หน่อยสักหน่อย นะครับ ตีให้มัน fail หน่อย นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ พอตีมัน fail ปุ๊บเนี่ย B เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเออเนี่ยมันจะอยู่ประมาณโซน เจ็ดสิบแปด ถึงประมาณ หกสิบเอ็ด นะครับโซนนี้เนาะ ซึ่งราคาที่มันต้องลงมาขั้นต่ำเนี่ยตีว่าประมาณ หมื่นสี่พัน หรือว่า หมื่นห้าพัน อ่ะตีว่า หมื่นห้าพัน หมื่นห้าพัน จนถึงประมาณโซน หมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้เห็นปะเนี่ยก็คือแปลว่ามันจะหลุด low เก่าหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็เตรียมขึ้น C ชุดใหญ่แบบนี้นะครับนี่ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ที่แบบว่า เฮ้ยเนี่ยมีการปรับตัวลงมาเป็นคลื่น B ตรงเนี้ยจะลงเร็วมากนะจะลงแบบค่อนข้างเร็วมากเลยนะครับแล้วก็ขึ้นขึ้น C นะครับแบบนี้ เอาเราเวลามาวัดดูซิเป็น B ได้หรือยังนะครับ นี่ตรงเนี้ย ถ้าหากว่า B เขาจบเนี่ย B ตรงเนี้ยจะใช้เวลาประมาณเกือบ ห้า เท่าของ A แล้วก็มันก็เป็นแฟตซึ่ง B มันใช้เวลานานอยู่แล้ว มันเป็นไปได้นะครับ แล้วก็พอมาดูในตัวของคลื่นย่อยที่อยู่ใน B ตรงเนี้ยที่เป็น A แล้ว B แล้ว C แบบเนี้ย นะครับ ก็เอาเวลามาเช็คดูซิเนี่ย B เขาวิ่งประมาณเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถูกเพลงนะครับ แล้วก็มันก็ไม่แปลกเพราะว่าคลื่น B เป็นคลื่นที่แบบว่ามันจะมีการขึ้นที่ที่มันจะเป็น channel แบบนี้นะครับเนี่ยเห็นปะ ขึ้นเป็น channel แบบนั้นขึ้นไปนะครับ แล้วมันจะมีแบบว่าประมาณไม่ประมาณเจ็ดสวิงอ่ะที่เห็นได้ชัดไม่เจ็ดก็ห้าเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าเนี่ยหนึ่ง สองแล้วก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคุณเห็นใช่ไหมนะมีเจ็ดสวิงนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือคุณเอา ฟิโบนัชชีเนี่ยมาตีเช็คนะครับ มาตีเช็คเลยนะครับ นี่เอาฟิโบนัชชีมาตีเช็คปุ๊บเนี่ย อันนี้ผมตีแบบว่า high low นะแต่ถ้าเราตี fail เนี่ยแบบว่าตีแบบว่าราคาโดยประมาณของตัวของตัวที่มันมันวิ่งมาจบเนี่ย มันจะประมาณเกือบโซน ร้อยหกจุดแปด คุณเห็นใช่ไหมเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยพอเป็นเคสเนี้ยนะครับหลายคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยนี่มันเป็น running flat หรือเปล่านะครับมันเป็น run run flat ถ้าเป็น run run running flat อ่ะคือที่หลายคนเรียนมานะเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเนี่ย C มันจะไม่หลุดตัวของ ตัวของ A ตรงนี้นะอ่ะนี่เห็นปะ คุณก็จะบอกว่าเฮ้ยเนี่ย C มันจะไม่หลุดตรงนี้นะแต่จริงๆคือผมบอกก่อนนะมันเป็นแค่ guideline นะครับจริงๆถามว่าหลุดได้ไหมมันก็หลุดได้นะครับขอแค่ ขอแค่ตัวของตัวของคลื่นเขาเนี่ยอ่ะอันนี้ผมตีประมาณเหมือนเมื่อกี้เนาะ ขอแค่เหมือนตัวคลื่นเนี่ยมันไม่ลงต่ำกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ นี่มันหลุด หกจุดแปด ได้นะ หนึ่งร้อยหกจุดแปด ได้นะแต่ว่ามันไม่ลงต่ำกว่าสองร้อยนะครับซึ่งอาจจะวิ่งมาสองร้อยก็ได้ตรงนี้แล้วก็ขึ้นขึ้น สี่ แรงๆช็อตนี้นะครับนี่เห็นปะเนี่ยซึ่งช็อตเนี้ยมันขึ้นได้ไกลนะครับจริงๆคือตรงเนี้ยมันสามารถที่จะที่จะบอกว่า เดี๋ยวผมตีสมมุติเลย สมมติว่าตัวกราฟเนี่ยเขาเขาวิ่งมาจบจริงๆตรงนี้นะเขาวิ่งมาจบตีว่าประมาณตีว่าหมื่นดอลลาร์นะลงหนักๆเนี่ย C เนี่ยมันขึ้นได้ถึงประมาณโซนสามแสนถึงห้าแสนดอลลาร์เลยเห็นปะ เนี่ย ประมาณนี้แต่จริงๆมันก็วิ่งไปล้านดอลลาร์ได้นะครับแต่ว่าประมาณเนี่ยประมาณโซนร้อยหกจุดแปดเนี่ย bitcoin มันเอาสุดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับก็คือเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่าเนี่ยเป็น zigzag X แล้วก็เป็นแฟตตัวหนึ่งนะครับอันเนี้ยคือในภาพใหญ่ที่ตัวของคลื่นเขาเนี่ยเคลื่อนที่เป็นตัวของ zigzag แล้วก็ X ตัวของ flat นะครับในภาพใหญ่มันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นี่จำที่ผมเคยบอกว่าก่อนหน้านั้นไหมว่าเออ Bitcoin เนี่ยคือมันจะมีเคสที่แบบว่าเออเนี่ยตรงเนี้ยในในดีกรีของอารมณ์เนี่ยบางทีมันอาจจะอยู่ในคลื่นสี่เพราะมีการผันผวนสูงแล้วก็เตรียมทำคลื่นห้าที่ขึ้นไปแรงๆตรงเนี้ยแล้วในช่วงชีวิตเราที่นั่งดูคลิปอยู่เนี่ยคืออาจจะเห็นแค่ช็อตเนี้ยที่เป็นช็อตที่ทำกำไรที่เยอะที่สุดถ้าคุณมองในมูลค่าเงิน fiat นะเนี่ยตรงเนี้ยคือมันคือช็อตที่ทำกำไรได้เยอะที่สุดนะครับอ่าเยอะที่สุดของตัว Bitcoin นะครับดังนั้นคือตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็มันก็จะมีการปรับตัวลงมาในภาพใหญ่อะไรเงี้ยลงมาแสนดอลลาร์แล้วก็ sideway ยาวอีกสักระยะหนึ่งเลยตรงเนี้ย ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนาะแอดมองว่าประมาณโซนประมาณปี สองแปดสองเก้าสามศูนย์เนี่ยอีกไม่กี่ปีเนี่ยอืมแต่มันอาจจะมีการการสวิงหน่อยประมาณพันหนึ่งพันวันข้างหน้า อืมโดยโดยโดยที่คาดการณ์ประมาณไม่เกิน สองพัน วัน แต่ สองพัน วันเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะนานละ นะครับ ตีว่าประมาณพันกว่าวันนะประมาณพันสองอ่ะประมาณที่ว่าสองปีสามปีอ่ะตอนนี้ก็ปีสองห้าใช่ไหมจะสองหกแล้วประมาณตี ปีประมาณโซนสองแปดสองเก้าอ่ะอืมก่อนสามศูนย์นะผมมองประมาณนั้นอ่ะน่าจะมีอะไรบางอย่างอะไรบางอย่างที่มัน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 เป็นปัจจัยที่ทำให้ bitcoin มันขึ้นไปเยอะ ตรงนั้นนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเคสที่กรณีว่า เฮ้ยเนี่ยคุณนับขึ้นเป็นตัวของ ตัวของอ่าที่เป็น zigzag x ตัวของ flat ขึ้นไปนะครับหรือเป็น triangle ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น เคสตัวของเคสแรกนะครับอ่ะเคสแรกนะเคสแรกเนี่ยคิดเยอะขนาดนี้นะ ต่อไปนะครับเป็นเคสสองนะครับเคสที่สองเนี่ยจริงๆคือเหมือนกันเลยนะครับของตัว Bitcoin เนาะส่วนตัวคือมองจบ ประมาณโซนตรงนี้เนาะ ประมาณโซนห้าดอลลาร์นะครับตรงนี้นะสองดอลลาร์ก็ได้ห้าดอลลาร์ก็แต่แต่ว่าส่วนตัวคือ ผมมองประมาณโซนห้าดอลลาร์มันน่าจะ work กว่านะเพราะด้วยความที่แบบว่าคือเวลามันตีฟิโบนัชชีหลายอย่างอะมันมันเข้ามันเยอะกว่าเออมันมันเยอะเกินไปจนมันผิดสังเกตอะก็เลยให้ว่าเออมันจบตรงห้าดอลลาร์ตรงนี้นะแล้วในตัวของคลื่นย่อยตรงเนี้ย มันก็เหมือนเห็นคลื่นที่มันชัดเจนเป็นห้าคลื่นด้วยช็อตแรกนะครับอ่ะตรงนี้เนาะ ก็เลยให้ค่าแบบนี้นะอ่ะต่อไปนะครับเป็นรูปแบบที่สองในการนับนะครับรูปแบบที่สองเนี่ยตรงเนี้ยขึ้นเป็นหนึ่งนะครับ ไอ้นี่ภาพใหญ่แล้วขึ้นเป็นเพานะไอ้นี่เป็นสองนะครับตรงเนี้ยขึ้นสามนะครับ สามเนี่ยไปจบตรงนี้เนาะ นี่นะครับสามไปจบตรงนี้นะครับเพราะว่าด้วยความที่หนึ่งก็คือเราอะนะครับไม่ใช่เราเลยคือผมอะ คือ ติดตังหงิดใจกับตรงเนี้ย เนี่ยกรอบตรงเนี้ยคือถ้าหากว่า ถ้าหากว่าเราไปนับถ้าหากว่าผมมาไปนับเป็นตัวของที่มันเป็น impulse เนี่ยที่บอกว่าหนึ่ง สองแล้วสามแล้วสี่แล้วห้าเนี่ย มันจะจะติดหงิดใจตรงที่มันเป็นตัวคลื่นสองหน่อยนะครับ นี่มันจะกลายเป็นว่าหนึ่งเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้วสองมันอยู่ตรงนี้เนี่ย เนี่ยแล้วก็สามแล้วก็สี่แล้วก็ห้าเนี่ยมันตะหงิดใจตรงที่หนึ่งเลยคือสองเนี่ยดีกรีมันเล็กมากนะครับ เล็กมากแล้วสี่โคตรใหญ่นะครับแล้วก็แล้วก็ถ้าเอาฟิโบนัชชีมาวัดเนี่ยคือสามมันทะลุไปนะครับอ่ะสามมันทะลุไปดังนั้นตรงเนี้ยนะครับผมก็เลยตะหงิดใจอยู่ว่าเฮ้ยเนี่ย มันมันอาจจะเป็น extension not identify หรือเปล่า แต่ถ้าเป็น extension not identify นะหมายความว่าตรงเนี้ยมันก็ต้องเป็นหนึ่งคลื่นไปเลยใช่ไหมพอมันเป็นหนึ่งคลื่นไปเลยนะแล้วจะให้สามมันจบตรงตรงราคานี้ก็คือตรงราคาที่ที่เอ่อที่ประมาณโซนหกหมื่นห้าหกหมื่นเก้าตรงเนี้ยนะครับ มันจะนับยังไงใช่ไหมเพราะว่าเอ้ยถ้ามันเป็นแบบนั้นนะก็เป็นหนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามสี่แล้วก็สี่ห้าแบบนี้เหรอ มันแปลกแปลกๆไว้ล่ะเห็นปะ <laughs> มันมันมันดูไม่น่าใช่นะเออมันดูมันดูเนี่ยเป็นดีกรีเล็กมากกว่านะเลยคิดว่าเออในตรงเนี้ยหมายความว่าเราเนี่ยนะครับ อย่างแรกเนาะก็คือ ก็คือถามถามว่ามัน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 ให้ค่าได้ไหม คือถ้าเราไม่นับชุดคลื่นเนี่ย เราดูเป็นตัวของของ indicator ดูตัวของอารมณ์อะไรหลายอย่าง บางครั้งเนี่ย ตัวคือในคลื่นสามเนี่ย เป็นคลื่นที่มันนับได้ยากอยู่แล้วนะครับ มันเป็นคลื่นที่นับได้ยากอยู่แล้ว แล้วเราไปจะไปเห็นชัดตรงคลื่นสี่คือบางครั้งตัวเนี้ยคลื่นสองผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่ มันอาจจะเป็นตระกูล running หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีความแบบว่า ความชันอยู่อย่างเห็นได้ชัด เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย มันอาจจะเป็นตระกูลแบบว่าตรงนี้เป็นหนึ่งอะตรงนี้อาจจะเป็นสองหรือเปล่า แต่มันก็แปลกใช่ไหมล่ะ เนี่ยเห็นไหมมันก็แปลกใช่ไหมล่ะ เออเนี่ย คือตรงเนี้ยมันเลยมันเลยแบบว่าตอบได้ค่อนข้างที่จะยากมากนะครับ แต่ว่าถามว่าเราให้ค่าเป็นสามได้ไหมตรงเนี้ยนะครับ ตรงหกหมื่นห้าเนี่ย ส่วนตัวผมว่าเออเนี่ยมันมันเห็นได้ชัดตรงสี่ห้าตรงนี้ก็เลยเออให้ค่าไปได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเคสนี้นะครับแปลว่าตรงเนี้ยเขามี trend line ตรงนี้อยู่นะครับของตัว Bitcoin นะครับนี่ก็คือสองตรงนี้มา แต่ว่าตรงเนี้ยส่วนตัวเลยคือเขาอะทำสองแล้วนะครับ ตรงนี้เขาทำสามแล้วเนาะ ต่อไปตรงเนี้ยเรากำลังอยู่ในคลื่นสี่อยู่นะครับคลื่นสี่อยู่เนาะ เราอยู่ในคลื่นสี่อยู่ครับคลื่นสี่เนี่ยคือยังไงนะ ในอาการของตัวคลื่นสองเนี่ยคือหลายคนเรียน อิเลียตเวฟ มานะครับ Impulse เนี่ยคือจะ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 มีกฎที่ทุกคนแบบว่าจำได้ขึ้นใจเลยว่าเออเนี่ยคือ wave สองและ wave สี่เนี่ยมันต้องสลับใช่ปะจำที่บอกได้ไหมแต่จริงคือถ้าให้ผมพูดตรงๆเนี่ยคือไอ้คำว่าถ้าหากว่า wave สองเป็นซิกแซกอ่ะเป็นตระกูล sharp แล้ว wave สี่เนี่ยมันเป็น sharp เนี่ยมันไม่ได้อ่ะอะไรประมาณนี้มันต้องเป็น sideway อะไรประมาณเนี้ยเป็นแบบว่าพวก flat triangle เป็น land H เป็น complex เป็นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะจริงๆคือคือตัวของอ่าไอ wave สอง wave สี่ที่มันต้องสลับกันเนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามันมันเป็นแค่ guideline นะครับจริงๆคือมันจะเป็นไม่ได้ได้ไง เพราะว่าถ้า wave สองซิกแซกแล้ว wave สี่มันก็ซิกแซกได้ แต่ขอแค่ว่าแบบว่ามันอาจจะเป็นแบบว่า wave สองอาจจะเป็นซิกแซกปกติ แต่ wave สี่อาจจะเป็นแบบว่า triple zigzag ที่มันค่อยๆไหลลงมา หรืออาจจะเป็นแบบว่าอ่า double flat แล้วก็จบด้วย triangle อะไรแบบนี้มันอาจจะดูคล้ายเหมือนตัวของซิกแซกบางทีคือมันไม่ได้เหมือนกันแต่แค่แบบว่าเราไปนับให้มันเหมือนกันเฉยๆ จริงๆ คือมัน ถ้า wave สองซิกแซกได้ wave สี่ก็ซิกแซกได้ไม่ผิดนะครับขอแค่ ขอแค่แบบว่ามันไม่ overlap ผลหนึ่งก็พอนะตรงนี้เนาะก็คือจริงๆคือมันก็คือชุดคลื่น sideway เหมือนกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อในตรงของ wave สี่นะครับ คือ wave สี่เนี่ยนะครับ ในในบอกว่ากฎทั่วไปที่แบบว่าผมใช้เนี่ยคือ wave สี่เนี่ยมันต้องใหญ่กว่า wave สองอยู่แล้วนะครับเราเวลาวัดดูซิเนี่ย อ่ะตรงเนี้ยนะครับถ้าหากว่าเอาเวลาแค่เวลานะไม่ใช่ดีกรีนะ wave สี่เนี่ยมันก็จบตรงนี้ได้นะครับ นี่ถ้าเอาแค่เวลานะ จบได้นะครับเห็นไหมเนี่ย แต่ว่าในลักษณะที่ผมใช้เนี่ยคือสามเนี่ยมันยาวมาขนาดนี้แล้วนะครับสามมันยาวมาแล้วนะครับนี่ตัวของ wave สามเนี่ยมันใช้เวลาประมาณสามร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าของตัว wave หนึ่งนะครับแล้วตัวเนี้ยนะครับส่วนตัวผมมองว่าเออเนี่ย คือ wave สี่เนี่ยมันต้องนานสักหน่อยนะครับอย่างน้อยเนี่ย มันต้องสักประมาณเนี่ยหนึ่งเท่าเนี่ยนะประมาณโซนเดือนธันวาปีสองหกเนี่ย นะครับที่จบ wave สี่ได้หมายความว่าตรงเนี้ย ถ้าเป็นเคสนี้ถ้าเอาเวลามามาตั้งเป้าแบบว่าที่ผมใช้นะหมายความว่าตรงเนี้ย wave สี่เขายังไม่จบนะ ตรงเนี้ยดีกรีที่ขึ้นไปนะ มันคือดีกรีของตัวแค่ wave แค่ wave สี่ไปนะซึ่งตรงเนี้ยในภาพใหญ่เขาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ตรงเนี้ยเขาลงเป็น A เนาะตรงเนี้ยขึ้น B และลง C อ่าพอผมพูดอย่างนี้ปุ๊บหลายคนก็บอกอ้าวแล้วมันต่างอะไรกับเมื่อกี้ล่ะอ่าแต่ว่ามันต่างแค่ตรงที่ว่าภาพใหญ่เนี่ยเขาเป็น impulse ขึ้นไปไง เห็นปะมันต่างแค่ภาพใหญ่เขาเป็น impulse ขึ้นไปซึ่งตรงเนี้ยนะครับลักษณะเขาเนี่ยทำเป็นแฟลตนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ยังไงก็เป็นแฟลตนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาเนี่ยขึ้นไป หนึ่งร้อยหกจุดแปด นะครับ นี่ ประมาณตีว่าโซน หนึ่งร้อยหกจุดแปด นะประมาณนี้นะครับนี่ หนึ่งร้อยหกจุดแปด เนาะแล้วตรงเนี้ย wave C เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคือ คือเท่าที่หลายคนเรียนมาเนี่ย ผมคนหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือ จะจำได้ว่าเออเนี่ยมันจบที่ สามสิบแปดจุดสอง ก็เพียงพอแล้วใช่ไหมเป็นอย่างน้อยแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันต้อง หกจุดแปด นะครับต้อง หกสิบจุดแปด เนาะเพราะว่าด้วยความที่บอกว่าไอ้ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยมันสั้นเกินไปแต่ถ้าเรามาเทียบจริงๆอ่ะคือมันยังไม่ overlap ตัวของที่มันเป็นชุดขึ้นเริ่มต้นเลยนะปะเนี่ย เนี่ยก็คือจุดเริ่มต้นของตัว wave A มันยังไม่ถึงเลยอ่ะ ส่วนตัวมันต้องลงมาถึงนะมันต้องลงมาถึงนะซึ่งราคามันก็จะต่ำๆห้าสิบเห็นปะหรือไม่ก็หกสิบแปดเห็นปะเนี่ย ซึ่งยังไงก็คือมันก็ต้องอยู่เกณฑ์ตรงนี้นะครับแต่แค่บอกว่าเหมือนเท่าที่เรียนมามันจะอยู่ประมาณ สามจุดสอง นะครับอย่างนั้นตรงเนี้ยก็คือ ในกรณีที่ลงสั้นสุดน้อยสุดเนี่ยมันจะลงประมาณโซนที่ประมาณโซน หกหมื่น ดอลลาร์ประมาณนี้เลขกลมๆนะครับ หกหมื่น ดอลลาร์เนาะ แต่ถ้าหากว่าตัวของตลาดเขาเนี่ย มีการร่วงลงหนักจริงๆเนี่ย มันก็จะลงมาถึงประมาณโซนนี้ครับประมาณโซนหรือว่า หนึ่งร้อยหกจุดแปดครับคือถ้าหกหมื่นเราไม่อยู่เนี่ยตรงเนี้ยผมว่ามันลงหนักอยู่แล้วนะครับมันก็จะมีอีกอีกโซนนึงก็คือโซนประมาณเจ็ดสิบแปดตรงนี้นะครับ นี่โซนเนี้ยเป็นโซน gap ของตัว ของตัวอ่าเขาเรียกว่า eth นะครับ สี่หมื่นห้าพัน ตรงนี้นะครับ ก็จะมีโซน หกหมื่น เนาะ หกหมื่น สี่หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็อีกโซนนึงคือโซน โซนมหัศจรรย์ครับ ก็คือโซนประมาณ หมื่นห้าพัน จนถึงประมาณ หมื่นหนึ่งพัน เนาะ นี่นะครับ มีสามโซนครับ คือถ้าไอ้สี่หมื่นห้าพันเอาไม่อยู่เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเออเนี่ยยังไงคือมันก็ลงไปหลุดโลนะครับ หมื่นห้าพัน เนาะ เพราะว่าคือมันมีแค่ตรงนี้แล้วนะครับ ที่มันเห็นได้ชัด นี่นะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เห็นได้ชัดว่าเออเนี่ย wave สี่เขาจบประมาณโซนตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็ไม่แปลกเลยที่แบบว่าเฮ้ย wave สี่เขาเนี่ยจะไปจบตรงบริเวณที่เป็นคล้ายๆเหมือนสี่เก่าของตัว wave สามเห็นปะเนี่ยแล้วตรงเนี้ยมันก็เป็นบริเวณสี่เก่าของตัว wave สามอีกเห็นปะเนี่ยมันก็ไม่แปลกเลยนะครับ ดังนั้นก็คือตรงนี้นะครับ พอมันจบแล้วนะมันก็จะมีประมาณโซน หกหมื่น สี่หมื่นห้าพัน หมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่น อะไรเงี้ยก็จะมีแบบว่าสามเป้าที่เห็นได้ชัดนะครับแต่เป้าล่างเนี่ยคือถ้าลงมาเนี่ย คือหลายคนที่ดูคลิปตอนเนี้ยจะเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยเนี่ยเก็บเก็บเลยเก็บเลยบอกว่าถ้าลงมาถึงขนาดนั้นจะแบบออินจะซื้อให้หมดอย่างเงี้ยอ่ะคือผมเข้าใจแหละว่า ด้วยความที่ปัจจุบันราคามันอยู่หนึ่งแสนไง คุณเลยมั่นใจไงแต่ตอนที่มันลงไปถึงหมื่นห้าหนึ่งหมื่นตอนนั้นนะถ้าอยู่มีข่าวออกว่ารัฐบาลอเมริกา หรือรัฐบาลทุกประเทศเนี่ยก็คือ ออกกฎหมายให้ทุกคนห้ามถือ bitcoin ใครถือ bitcoin แล้วคนนั้นถือว่าเป็นอาชญากรรมเป็นคนผิดกฎหมาย หรืออะไรก็ตามที่มันมีการปิดกั้นทุกอย่าง Exchange ก็ถูกปิดหมดอะไรแบบนี้ หรือ เราเราเหลือแค่ตัวของ เด็ก ตัวของ DeFi ที่มันเป็น Privacy จริงๆที่แบบว่าไม่มีการเปิดเผยตัวตนอะไรเงี้ย คุณนึกสภาพดูว่าตอนนั้นอะถ้ามันลงมาถึงขั้นนั้นจริงแล้วอยู่มันเกิดเครียดแบบนั้นอะการเข้าถึงมันก็ยากใช่ไหมความเชื่อมั่นของคนหมู่มากมันก็หายไปอะ อืมถ้ามันเกิดเคสนั้นจริงเนี่ยคุณจะกล้าซื้อหรือเปล่าเห็นไหมเนี่ยแต่พอผมพูดแบบเนี้ยคือมันคือการวิเคราะห์ที่ ที่แบบว่าแค่สมมุติในกรณีบอกว่ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มัน ที่มันแบบว่าเลวร้ายแต่มันวิเคราะห์และสมมุติในตอนที่ช่วงเวลาสถานการณ์และความคิดมัน มันยังอยู่หนึ่งแสนดอลลาร์ไงมันยังมีความเชื่อมั่นอยู่อะไรเงี้ยอ่ะมันเลยทำให้กล้าซื้อแต่ถึงตอนนั้นอ่ะ คุณจะซื้อได้หรือเปล่าถ้าคุณเข้าใจมันเยอะจริงเนี่ยแล้วคุณไม่ได้มองมันในเรื่องราคาเนี่ยคุณซื้อได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้คือแบบว่า เป็นการบอกให้รู้นะว่าเออเนี่ยคือจริงๆคือมันก็มีอะไรหลายอย่างนะครับดังนั้นคือตรงเนี้ยนะครับถ้าเข้าใจมันจริงๆแล้วแบบว่าให้ค่ามันจริงๆนะนะครับไม่ว่าราคาไหนคุณก็จะซื้อหมดโดยที่คุณไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้คือมองในมุมนักลงทุนที่เป็นในเชิงกราฟ Elliott Wave นะครับมันจะเห็นแบบ แบบนี้เนาะเป็นสามเป้าเนาะที่แบบว่าเฮ้ยเนี่ยราคามันจบได้นะครับแต่ถ้าว่าอยู่ราคามีการวิ่งขึ้นไปต่อทะลุไปจริงๆอ่ะตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวมาแกะกันเพิ่มเติมในตัวของ อี พี หน้านะครับหรือ อี พี ถัดไปนะว่าเออเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนถ้ามันวิ่งไปต่อมันจะไปได้ถึง limit เท่าไหร่นะครับราคาเท่าไหร่แล้วก็จบนะครับซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวก็จะมีทำมาให้อย่างแน่นอนนะจริงๆมันมีแต่ว่าส่วนตัวมันมันมันค่อนข้างจะน้อยแล้วนะครับมันค่อนข้างจะน้อยแล้วแล้วก็ มันโอกาสในการที่มันปรับตัวลงเนี่ยในภาพใหญ่มันมีมากกว่า ก็เลยไปวิเคราะห์ในเชิงที่เป็น ภาพขาลงมากกว่านะครับ ตรงนี้เนาะอ่ะโอเคนะครับสำหรับ Bitcoin นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันก็ อันนี้ก็จะเป็นการนับคร่าวๆเนาะก็ถ้าใครนะผมที่อยากจะนับ Elliott Wave ได้แบบนี้นะครับอ่ะจริงๆคือในภาพย่อก็นับได้นะครับ ในภาพย่อก็นับได้ไม่ต้องห่วงเนาะก็คือนับแบบว่า ไม่ต้องคิดเยอะก็คือสามารถที่จะมาเรียนตัวของ อ่าคอร์ส Elliott Wave หรือคริปโตได้นะครับอ่ะตัวเนี้ยก็จะมีเรียนก็คือแบบว่าใครที่ไม่มีเวลาว่างนะก็คือแบบว่าอ่าคุณจะดูย้อนหลังก็ได้ หรือคุณจะดูแค่คลิปแล้วก็ศึกษามันก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าในไลฟ์สดเนี่ยคือการสอนสดผมทำไว้เพื่อให้เข้าถึงตัวผมได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าผมมั่นใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่ว่าจะคอร์สไหนก็ตามเนี่ยมันน้อยมากจริงๆนะครับที่จะเข้าถึงตัวผู้สอนได้ตรงๆนะครับและณเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่าเป็นกลุ่มเป็นอะไรมากกว่านะครับ ดังนั้นตรงนี้ผมก็จะทำด้วยด้วยด้วยใจจริงนะครับ อันนี้ก็ตั้งใจทำจริงนะเผื่อใครที่สนใจเรียนก็สามารถ กดลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ เป็นแฟนเพจผมทักเข้ามาได้นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ